การเดินทางไปอินเดียครั้งแรก บางท่านอาจจะได้รับการบอกเล่าจากผู้ที่เคยไป ว่าควรจะทำตัวอย่างไรเมื่อไปอินเดีย หรืออาจจะได้รับการบอกเล่าจากมัคคุเทศก์เมื่อไปถึงอินเดียแล้วก็ตามแต่ แต่สิ่งหนึ่งมักจะได้รับการบอกกล่าวโดยรวมเมื่อไปถึงอินเดียก็คือ ขอให้มองอินเดียอย่างที่เขาเป็น อย่ามองอินเดียอย่างที่เราอยากจะให้เป็น อย่างนี้ความวิตกกังวลใดๆในใจก็จะคลายลงกว่าครึ่ง แล้วเราก็จะเที่ยวอินเดียอย่างมีความสุข อย่างไรก็ตาม หากเราได้เตรียมตัวทำใจในเรื่องราวต่างๆ ที่พอจะยกเป็นข้อๆดังต่อไปนี้ ก็จะทำให้ท่านมองอินเดียอย่างที่เขาเป็นได้อย่างไม่ยากนัก อันที่หนึ่งก็คือรถติดและเสียงแตร ในประเทศอินเดียที่เราไปแสวงบุญนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ทางเหนือ ซึ่งปัจจุบันเรียกรัฐอุตตรประเทศ และก็รัฐพิหาร ซึ่งก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์เมื่อหลายพันปี บางแห่งจะเห็นได้จากชนบทของไทยเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว สิ่งหนึ่งก็คือถนนที่มีขนาดสองเลน แต่จะมีรถมากนะครับ โดยเฉพาะรถบรรทุกที่บรรทุกของต่างๆ ข้ามจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่ง ก็จะทำให้รถติด เพราะในเวลาที่เราเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง แม้ระยะทางจะไม่ไกลนัก แต่ก็ทำให้เสียเวลาในการเดินทางมาก โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยความเร็วในการวิ่งของรถนี่ก็อยู่ประมาณที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะเวลาที่เราเดินทางระยะทางประมาณ ร้อย กิโลเมตร ก็จะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สาม ชั่วโมง เรียกว่าไม่มีเร็วกว่านี้ มีแต่ช้ากว่านี้ เพราะฉะนั้นขอให้คิดซะว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนในการเดินทาง แม้กระทั่งรถไฟในอินเดียนะครับ ถ้าเกิดมาตรงเวลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลก อีกส่วนหนึ่งก็คือเสียงแตรนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อไปอินเดียแม้กระทั่งในนิวเดลีซึ่งเป็นเมืองหลวง ก็จะได้ยินเสียงแตรอยู่ทุกๆเกือบจะห้าวินาที จนมีคนบอกว่าหากจะขับรถในอินเดียแล้วเนี่ย ถ้าเบรกเสียก็ยังสามารถที่จะขับรถได้ แต่ถ้าเกิดแตรเสียเนี่ยหมดสิทธิ์ ก็คงจะเป็นวัฒนธรรมประเพณีของอินเดียไปซะแล้วนะครับ ในอีกข้อหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร อาหารอินเดียพื้นเมืองแท้ๆเนี่ยจะมีแกงซึ่งจะมีเครื่องเทศมาก ทำให้หลายคนรวมทั้งผมเองเนี่ยบางครั้งก็ได้แต่ชิม เพื่อให้รู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไร แต่ก็ไม่อร่อย ยกเว้นจะมีการปรับปรุงสูตร เป็นแบบไทยๆพอจะทำให้พอทานได้นะครับ เพราะเวลาที่เดินทางไปอินเดียเนี่ยผู้ที่รู้ก็จะนำอาหารแห้ง น้ำพริกต่างๆ ไปทานด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคณะทัวร์ที่ชำนาญทางก็จะเตรียมเสบียงเหล่านี้เนี่ยพร้อมทั้งของขบเคี้ยวระหว่างทาง เพราะว่าเราต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ เจ็ด วันถึง สิบ วันนะครับ อันที่สามก็คือห้องน้ำ การเดินทางในเส้นทางพุทธภูมิ เราจะเห็นว่าห้องน้ำก็มีความสำคัญอย่างหนึ่งในอินเดีย เพราะว่าในรถแม้กระทั่งรถธรรมดาหรือรถแอร์เนี่ย ก็จะไม่มีห้องน้ำ เพราะเราต้องใช้บริการข้างทางบ้าง ตามพุ่มไม้บ้าง ซึ่งค่อนข้างจะลำบากสำหรับสุภาพสตรี เพราะฉะนั้นควรจะต้องเตรียมพร้อมในเรื่องนี้พอสมควรนะครับ ส่วนสุภาพบุรุษจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าใครเนี่ยที่ได้ไปแล้วนะครับ เมื่อผ่านวันหรือสองวันแรก ก็จะเริ่มกับเคยกับบรรยากาศห้องน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก จนยากจะลืมเลือน เพราะว่าคุณจะไม่มีโอกาสทำอย่างนี้ในเมืองไทยได้เลย ในข้อถัดมาก็คือขอทานนะครับ ขอทานในอินเดียเนี่ยจะบ่งบอกถึงความจนของประชากรแบบสุดๆ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นสุดๆนี่ก็จะอยู่ที่อินเดียไม่ว่าจะเป็นรวยสุด สวยสุด จนสุด ทุกข์สุด อยู่ในอินเดียหมด นี่ก็คงจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่พุทธองค์ได้เลือกที่จะมาประสูติที่นี่ เพราะว่าเป็นการเหมือนกับย่อโลกทั้งโลกอยู่ในอินเดียเลยนะครับ เพราะเวลาที่เราเดินทางมาอินเดียเนี่ย หลายคนก็บอกว่าอย่าให้ทานนะ จงถือขันติไว้ อดกลั้นไว้ เพราะถ้าเกิดให้แล้วไม่ครบก็จะโดนรุม แต่บางครั้งก็มีการแอบให้บ้างก็มี เพราะว่าทนความสงสารไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ให้ทานเนี่ย พยายามอย่าโปรยทานนะครับ เพราะว่าการโปรยทานเนี่ยใช้กับผีหรือวิญญาณที่ไร้ญาติ แต่คนเหล่านี้เนี่ยก็มีความเป็นคน มีศักดิ์ศรีของความเป็นคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาให้ก็ควรให้ด้วยมือนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือการเตรียมฝึกจิตนะครับ การเดินทางไปแสวงบุญในแดนพุทธภูมิ สิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องเตรียมตัวก็คือชำระกายแล้วก็จิตใจให้บริสุทธิ์ ถ้าจะให้ดีก็ควรจะรักษาศีลห้าด้วยนะครับ คำว่าศีลเนี่ยก็คือหมายถึงปกติ เพราะการรักษาศีลก็คือควรจะทำเป็นเรื่องปกตินะครับ เหมือนกับการอาบน้ำแปรงฟันทานอาหารเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ฝืนทำ เพราะทำแล้วก็ไม่สบายใจ อย่างนี้เรียกว่าไม่ปกติ ทีนี้วิธีการฝึกรักษาศีลตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง อย่างศีลข้อแรกก็คือห้ามฆ่าสัตว์ แล้วก็ลองนึกถึงดูว่าถ้าเราเป็นสัตว์เนี่ย เราอยากให้เข้ามาฆ่าไหม เราก็รักชีวิตของเรา คนอื่นก็มีความคิดไม่ต่างกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการคิดง่ายๆ ก็คือทำให้เป็นปกติเลย ไล่ตั้งแต่ศีลข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือควรจะต้องพยายามคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดี เพราะการที่เรามีศีลแล้ว เราทำไม่ดีก็จะเป็นผลเสีย เช่นคำพูดนะครับ เราก็พูดในสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคล เพราะการพูดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นเนี่ย จะทำให้เรามีวาจาสิทธิ์ด้วยนะครับ เพราะเมื่อเราคิดดีพูดดี เวลาที่เราตั้งจิตอธิษฐานใดๆ ก็มักจะได้สมความปรารถนาอย่างน่าอัศจรรย์นะครับ ทีนี้เวลาที่ไปนี่ก็ควรจะต้องฝึกจิตด้วยนะครับ ท่านที่เคยฝึกสมาธิอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดท่านที่ยังไม่เคยฝึกใดๆเลยเนี่ย ก็อยากจะขอเสนอแนะ วิธีการฝึกจิตอย่างง่ายๆ ตามหลักคำสอนของหลวงปู่เทศเทศลังสีนะครับ โดยพยายาม ฝึกจิตให้นิ่ง มีหลายคนบอกว่าไม่ทราบว่าจิตนิ่งนี่เป็นอย่างไร หลวงปู่ก็ได้อธิบายง่ายๆนะครับ โดยให้หลับตาแล้วก็กลั้นลมหายใจ ลองทำตามดูด้วยก็ได้นะครับ พอกลั้นลมหายใจแล้วเนี่ยจิตจะไม่วอกแวก ก็พยายามกำหนดจิตให้จดจ่ออยู่ที่ใดที่หนึ่ง อย่างเช่นหน้าผาก ปลายจมูก หรือที่ตรงหน้าอกก็ได้ สักห้าถึงสิบวินาทีนะครับ ก็จะได้รู้ว่าจิตนิ่งเป็นอย่างไร ก็ให้จับเอาอารมณ์ตรงนั้นเนี่ย แล้วก็จำสภาวะที่จิตนิ่งนั้นไว้ ให้เรารู้ว่า อ๋อ เนี่ย จิตนิ่งเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วก็นำมาฝึกต่อ โดยกำหนดลมหายใจ พุทโธอะไรต่างๆพวกนี้ แล้วแต่ใครที่ถนัดนะครับ เพราะพอรู้ว่าจิตไม่วอกแวกนะครับ เราก็เริ่มฝึกต่อได้นะครับ เช่น อาจจะ มาพิจารณาในร่างกายต่างๆพวกนี้นะครับ แต่เอาเป็นง่ายๆว่าขอให้รู้ว่าจิตนิ่งเป็นอย่างไร พอเรารู้ว่าจิตนิ่ง เวลาที่เราตั้งจิตอธิษฐาน เวลาที่เรา ขอพรต่างๆพวกนี้เนี่ย ก็จะ ได้รับ พรนั้นตามที่เราตั้งจิตอธิษฐานไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นการฝึกจิตอย่างง่ายๆนะฮะ